สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีจันทางนี้ค่ะ วันนี้เพชรก็อยากจะมาฝึกโยคะท่าหนุมานอาสนะ ท่าหนุมานอาสนะช่วยอะไรได้บ้าง ถ้าท่านผู้ชมที่มีอาการปวดสะโพกร้าวไปทั้งขาหรือว่าน่อง เราก็จะใช้ท่านี้ในการช่วยแก้อาการปวดร้าวสะโพกลงขา ถ้าท่านใดที่มีปัญหาอยู่ หรือว่าอยากจะฝึกไปกับเพชรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็อยู่ในท่าคลานหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆงอพับ เข่านะข้างขวา นะไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆยืดขาข้างซ้ายไปถ้าใครที่แบบครั้งแรกยังยากๆอยู่นะคะ ค่อยๆขยับนะคะ อันนี้ก็ยืดห่างไป เสร็จแล้วก็มือข้างขวานะวางไว้ที่พื้นนะ ก็หายใจเข้า หายใจออก เราทำยืดไปแบบนี้ก่อน แล้วก็ให้เอามือทั้งสองวางไว้ด้านหน้าแบบนี้เนาะ หายใจเข้า หายใจออก เราก็จะยืดนะตรงบริเวณหน้าขาซ้าย แล้วเราก็จะยืดสะโพกนะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยขยับ ฝ่าเท้ามาใกล้ๆกับลำตัว มือทั้งสองก็ยัง วางอยู่ที่พื้นนะคะ ข้างลำตัวอยู่หายใจเข้า หายใจออกยืดนะคะ เอามือทั้งสองนะคะ ดันลำตัวมาอ่าแล้วก็ค่อยๆนะคะ ขยับบิดลำตัว บิดซ้าย บิดขวา หายใจเข้า หายใจออก ถ้าใครที่ไม่สามารถที่จะยืดขาได้ก็นะคะ ค่อยๆ ขยับไปแบบนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆขยับสะโพก ด้านซ้าย ด้านขวา นะ หายใจเข้า ท้องพองนะคะ ก้มศีรษะลงไป โอ้ เราจะได้นะคะ ตรงจุดกดเจ็บหรือว่าจุด trigger point นะคะ จุดที่สะโพกของเรานะคะ ปวดมากๆ หายใจเข้า หายใจออกมือทั้งสอง นะคะ ดันลำตัวมา หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ ยืดศีรษะยืดคอไป หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ แล้วก็ค่อยดันลำตัวลงไป วางหน้าท้องลงไป หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยๆวางศีรษะลงไปติดพื้นแบบนี้ ค้างไว้สักครู่ หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็ค่อยดันลำตัวไป หายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆตั้งมือเดินมา โอ้ นะ ปวดมากๆ หายใจเข้าหายใจออกเดินมือมา แล้วก็ค่อยๆขยับสะโพก หายใจเข้า หายใจออกนะ ค่อยๆนะคะ เดินมือมา มาแตะด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ขยับลำตัว หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ค้างไว้แค่นี้ เราเดินมือมาได้แค่ไหนเอาเท่านั้นนะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก ดึงมือกลับมา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ ท้องพอง เดินมือมา หายใจเข้า หายใจออก แล้วค่อยๆดันลำตัวหรือว่าโน้มลำตัวมาด้านหน้า หายใจเข้าหายใจออก เราได้ยืดบริเวณสะโพกและสลักเพชร เรารู้สึกว่าตรงเนี้ย นะ เราได้ยืดนะคะ มีอาการปวดเล็กน้อยค้างไว้ หายใจเข้า และหายใจออก ต่อไปเดี๋ยวเราจะสลับข้างกันนะคะ ถ้าคลานแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับงอเข่าข้างซ้ายนะ ยืดขาขวาไป สามารถขยับได้นะ ใช้มือช่วยนะ เสร็จแล้วก็เอามือทั้งสองวางไว้แนบลำตัว หายใจเข้า ยืดคอขึ้นไปตามองด้านบน หายใจเข้า หายใจออก ใช้แขนดันลำตัวมาด้านหลัง ยืดอกขึ้น เปิดอกขึ้น ขยับสะโพก หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆ วางหน้าท้องลงไปติดขา อ่า ตอนนี้เราได้ยืดสะโพกแล้วเนาะ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ แล้วก็ค่อยๆโน้มศีรษะลงมาติดพื้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ดันลำตัวมา ยืดลำตัวมาด้านหลังให้มากๆ ขออนุญาตหลับตานะคะ พระอาทิตย์ส่องมาที่หน้า แสงแดดส่องมาที่หน้า หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆ นะคะ โยกลำตัว เดินมือมา เดินมือมา เปิดอก ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆเดินมือกลับมา หายใจเข้า หายใจออก โน้มลำตัวไปด้านหน้า หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราได้ กำลังที่จะยืดสะโพกแล้วก็สลักเพชรนะคะ เจอละตรงนี้ ดีมากๆค่ะ ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ ดันลำตัวกลับมา หายใจเข้า และหายใจออก เดี๋ยวเราก็จะสลับกันอีกข้างแล้วไปได้ลึกกว่านะคะ เราก็จะฝึกจนเราทำหนึ่งท่านะคะ ได้คล่องเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเพชรทำติดต่อกันไปหลายๆท่านะคะ ท่านผู้ชมที่ฝึกใหม่ก็อาจจะฝึกไม่ทันแล้วก็ฝึกไม่ได้ แล้วก็จะรู้สึกเบื่อเนาะ หายใจเข้าหายใจออก พับเข่า ยืดขาซ้ายไปเนาะ เอามือมาแตะตรง หลังข้อพับเข่า แล้วก็อีกข้างแตะที่เข่า หายใจเข้า หายใจออกดึง หรือว่าเดินมือไป นะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยืด ลำตัวยืดแขนขวาขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก วางมือกลับไป หายใจเข้า หายใจออก นะตั้งมือขึ้น ยืดอกขึ้น หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ ค่อยๆดึงมือทั้งสองมา เสร็จแล้วนำมือทั้งสองมาประสานกันด้านหลัง แบบนี้ อ่า แล้วมาแตะที่ข้อพับเข่าของขาด้านซ้าย อ่า หายใจเข้า หายใจออก ยืดอกขึ้น ดึงมือไป หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยืดศีรษะ มองไปด้านบน หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆขยับ หายใจเข้า หายใจออก ยืดลำคอหรือว่ายืดคอกลับมา แล้วก็ค่อยวางมือลงไป แล้วก็ค่อยๆเดินมือมา หายใจเข้า หายใจออก อ้าวค้างไว้นะ แค่นี้นะ เราจะได้ยืดขาด้านหน้านะคะ ตรง ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าของขาซ้าย แล้วก็เราจะได้ยืดสลักเพชรและสะโพกด้วย หายใจเข้า ลึกๆ หายใจออก ผ่อนคลาย ดันลำตัวขึ้นมา แล้วเราก็จะสลับกันอีกข้าง อยู่ในท่าคลาน แล้วก็พับงอเข่าข้างซ้าย หายใจเข้า หายใจออก เอามือข้างขวามาจับ ข้อพับเข่าข้างขวา แล้วก็มือซ้ายดันเข่าไว้แบบนี้ หายใจเข้า หายใจออก เดินมือไป นะ หายใจเข้า ยกแขนซ้ายขึ้นมา หายใจออก แล้วค่อยนะคะ ยืดลำตัวไป โอ้โห ท่านี้นะคะ เราจะได้ทั้งสะโพกนะคะ ทั้งหมดตรงบริเวณสะโพก เอวลงไปนะคะ ถึงน่อง หายใจเข้า หายใจออก ไต่มือไปนะคะ เดินมือไปหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก มือวาง แนบลำตัวใกล้ๆกับเข่า หายใจเข้า หายใจออกเสร็จแล้ว เราก็เดินมือไปนะ แล้วก็เอามือมาประสานกัน ทั้งสองข้างวางไว้ตรงข้อพับเข่า ยืดอกขึ้น หายใจเข้า หายใจออกตามองไปด้านบนยืดคอ หายใจเข้า ออก หายใจเข้า หายใจออก ยืดลำตัวกลับมา ยืดคอกลับมา ค่อยๆเดินมือ เสร็จแล้ว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆดัน ลำตัวลงมา ค้างไว้แค่นี้นะ เราก็จะรู้สึกว่า ตรงสะโพกนะ ซ้ายของเราได้ถูกยืด นะ รู้สึกมีอาการปวดเล็กน้อยตอนนี้นะคะ เรากำลังยืดนะคะ ได้ดีมากๆ หายใจเข้า หายใจค้างไว้แบบนี้สักครู่ หายใจเข้า หายใจออก ดันลำตัวกลับมา เราก็จะสลับกันอีกข้างนะคะ หายใจเข้าหายใจออก พับเข่าขวา เสร็จแล้วให้เรายืดเข่าไป หรือว่ายืดขาไป ถ้าใครได้แค่นี้นะคะ แค่นี้ก่อน แต่ถ้าใครที่สามารถที่จะยืดได้นะคะ มือทั้งสองวางไว้แนบลำตัว ยืด แบบนี้ นะ ยืดไป ยืดแบบนี้ ดันขึ้นมายืด นะคะโยกลำตัวขึ้นมายืด นะเอาแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับผู้เริ่มต้นแล้วก็เอามือทั้งสองนะคะมาแตะ ขาทั้งสองข้าง หรือว่าวางไว้ด้านหน้า นะคะหายใจเข้าหายใจออก ยกมือขึ้นประกบกัน หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆบิดลำตัวมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆบิดลำตัว หายใจเข้า ออกกลับมาหายใจเข้า หายใจออก โอเค หายใจเข้า ค่อยๆขยับ หายใจเข้า และหายใจออก ต่อไปนะคะท่าคลานเหมือนเดิมนะคะแล้วก็งอพับเข่าซ้ายขาขวายืดไปหายใจเข้าหายใจออก เสร็จแล้วนะคะให้เราค่อยๆยืดขาไปยกลำตัวขึ้นมา มือทั้งสองติดกับพื้นยกขึ้นแบบนี้นะคะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะไม่ต้องฝืนเนาะได้เท่าไหนเอาเท่านั้นถ้าใครที่มีหมอนสามารถเอาวางไว้ใต้ ตรงสะโพกตรงนี้นะคะตรงขาของเราได้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆขยับ เนี่ยขยับแบบนี้นะคะเราจะไม่เกิดอาการบาดเจ็บหรือไม่ปวดนะคะค่อยๆขยับเลยนะคะเพราะว่าข้างนี้ของเราจะตึงนะคะเพราะว่าร่างกายของแต่ละข้างก็จะยืดตึงไม่เท่ากันนะคะข้างขวาเพชรอาจจะยืดได้ดีแต่ข้างซ้ายนะคะขาข้างขวาหรือว่าตรงบริเวณหน้าขาจะมีอาการที่ติดขัดมากนะคะก็จะยากนิดนึงเราก็ค่อยๆขยับซ้ายขยับขวาแบบนี้นะคะ อ่า มือทั้งสองจับไว้ จับขาทั้งสองไว้ ยืดนะคะ ตัวตรงหายใจเข้า หายใจออก มือมาประสานกัน หายใจเข้า หายใจออก บิดลำตัวมา หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ บิด หายใจเข้าสักครู่ หายใจออก หมุนกลับมา ยืดตัวขึ้น มือยังประกบกันอยู่นะคะ หายใจเข้าและหายใจออก โห ได้เหงื่อเลยนะคะท่านผู้ชมคะ หนึ่งท่าเองนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ถ้าใครรู้สึกว่าจะปวดน่องนะคะ ก็ค่อยๆเอามือมาประคองช่วยขาทั้งสองข้าง เสร็จแล้วนะคะ เราได้ฝึกกันไปเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มานั่งนะคะ เอามือทั้งสองวางไปด้านหลังผ่อนคลาย แล้วก็พับ งอเข่าทั้งสอง นะ ขยับ แบบนี้ เพื่อเป็นการดัดกลับนะคะ เพื่อลดอาการบาดเจ็บ ยืดออกคืน เอาฝ่าเท้าประกบกันแล้วก็นะคะยืดนะคะ ลำตัวมาด้านหน้า แค่นี้พอนะคะ ผ่อนคลาย เอามือทั้งสองประคองขาทั้งสองข้างกลับมา ได้เหงื่อแล้วนะคะท่านผู้ชม รู้สึกสบายมากค่ะ สะโพกของเราจากอาการที่ติดขัดในการไม่ว่าจะการเดินการนั่งยืนมากๆอย่างเงี้ยนะคะ ปวดสะโพกอ่ะเดินไม่ได้เลยอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ ให้ท่านผู้ชมสามารถฝึกนะคะตามคลิปนี้ไปได้เลย แล้วก็นะที่สำคัญนะคะต้องนะคะค่อยยืดนะคะ ใครได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะหนึ่งท่าคุณสามารถฝึกวนไปเลยนะคะ เป็น สิบถึงยี่สิบ รอบได้จนกระทั่งหนึ่งท่าเนี่ยเราสามารถที่ทำได้แบบสบายๆ เพชรรับรองว่านะคะ ปัญหาการปวดสะโพกร้าวไปถึงขาจะหายไปหรือว่าดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญต้องฝึกเป็นประจำทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถฝึกได้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ และสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันนะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพชรจะนำสาระดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมอีกค่ะ สำหรับวันนี้เพชรต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะ พบกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ